กลับมาในช่วง Pop Issue ของเรานะครับแน่นอนว่าวงการบันเทิงนะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงต้อนรับนะฮะน้องๆใหม่ๆที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในวงการบันเทิงหรือว่ามาทำหน้าที่การเป็นนักแสดงให้ความสุขกับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ที่เราจะคุยกันวันนี้นะฮะโครงการ Dream Star เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรียกได้ว่าค้นหาน้องๆรุ่นใหม่ที่จะมาประดับในวงการบันเทิงวงการละครของเราและผู้ที่คิดโครงการนะครับก็คือคุณยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มนั่นเองวันนี้เราได้น้องๆที่ได้รับตำแหน่งมาพูดคุยกับเรานะฮะต้อนรับน้องๆจาก
ครับ อ่า
Dream Star สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เรียกว่าแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกคนเลยที่ได้รับตำแหน่งกันมานะครับนะ
อ่า ครับผมอ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเนาะ
ได้เลยฮะรู้จักกันนิดนึงก่อนว่าใครเป็นใครฮะ
อ่ะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไล่ไปไล่ไป
ครับอ่าผมเอ็มอดุลรัตน์สุวรรณจักราครับผู้ชนะเลิศ
ใช่ครับ
Dream Star สองพันสิบสี่ ฝ่ายชายครับผม
นี่ฮะสองพันอ๋อฝ่ายชายนะ
อ่า
ครับ
ครับผม
ค่ะบิ่มบิมยานิสาจุลสิงห์ค่ะผู้เอ่อชนะการประกวด Dream Star สองพันสิบสี่ ฝ่ายหญิงค่ะ
ครับผม
นี่ฮะน้องบิ่มบิมนะครับ
อ่ามาข้างหลังนู้นจ้ะนู่นก็ได้ไหมนู่นก่อนไหม
มาด้านหลังฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บัวปัทธิมาพรภารกุลนะคะ ได้รับตำแหน่งสาวผิวสวยหุ่นดี
อ
สาวสวยหุ่นืดีนะ
ค่ะ
ม
ฮะอืม
อาจารย์มาต่อเลย
ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับอ่านัทสุพนัทพงศ์ประสุทธิ์ครับอ่าได้รับขวัญอ่ารางวัลขวัญใจรุ่นพี่ Dream Star ครับผม
ขวัญใจรุ่นพี่ Dream Star ด้วยนะครับเออ
อืม ครับผมอ่ามาสุดท้ายจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกนัทวิมวิภาบุงางามค่ะ ได้รับตำแหน่งขวัญใจ commentator ค่ะ
อ๋อมีขวัญใจคอมเมนต์ด้วยนะฮะเออนะครับ
โอ้ แสดงว่าเข้าตาเข้าตาแต่ว่าต้องทำอะไรแบบว่าเข้าตาพี่ๆที่เป็นคอมเมนต์ใช่ไหม
เข้าตาเข้าตา
น่าจะส่วนหนึ่งค่ะ
เออ
นี่นะฮะโครงการ
นะ
Dream Star นะครับก็เท่าที่เราทราบข่าวกันมาก็คือจริงๆเจ้าของโครงการคือคุณยุ้ยจิรนันท์ใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะฮะ
ครับ
ค่ะก็เป็นโครงการค้นหานักแสดงหน้าใหม่ค่ะก็จะคัดจากการแสดงอย่างเดียวเลยการ acting ค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่คือคัดจากการแสดงล้วนๆเลย
เออ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นเวทีที่ไม่ต้องคัดอย่างอื่นเลย
นะ แสดงอย่างเดียว
ฉันหานักแสดงฉันก็แสดงล้วนๆอย่างเดียวเหมือนกัน
ใช่อ้าว ก็ต้องแสดงอ้าวไม่ได้หานักร้อง
เออใช่ไง
แต่ต้องร้องไหม
ไม่ไม่ครับ
มีไหมตอนไม่เลยก็คือแสดงอย่างเดียวเลย
อาจจะมีเรียนรู้บ้างเบาๆ
ค่ะมีใช่
โอ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม้ฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนไงว่าเราหานักแสดงก็ต้องเป็นนักแสดงถูกไหม
อ๋อ เออเออ นักแสดงอย่างเดียวเลยแล้วพวกเราเข้ามากันอย่างไรวิธีการเข้ามาในโครงการนี้ครับ
อ่าครับ
ก็คือเริ่มสมัครครับตอนแรกก็ส่ง
ครับ
ใช่ฮะต้องสมัครฮะ
ใบสมัคร
ครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออไม่น่าถามนะ
ถามอะไรอยู่วะ
เออ ก็ต้องสมัครไหมคุณ
ครับ
เออ
ก๊อปปี้
ผมแล้วก็อ่า
ใครจะเดินมาจะได้ตำแหน่ง
<laughs> พอผ่านรอบคัดเลือกปุ๊บก็จะต้องเตรียมบทบาทการแสดงมาเพื่อ
ต่อจ้ะ
อ๋อ
ที่จะให้กรรมการได้ดูครับ
ต้องจับฉลาก
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
เลือกเองเราเป็นคนเลือกมาเองใช่ไหม
ใช่ครับรอบแรกคือเราเลือกเองเตรียมมาเองครับ
รอบแรกเลือกค่ะ
อืมอืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นพอเข้ารอบ
อืม
รองชนะเลิศปุ๊บเราต้องจะต้องจับฉลากเพื่อที่จะเลือกบทละคร
อืม อ๋
ครับ
ว่าเราจะได้เล่นเรื่องอะไรครับ
อ เรื่องเรื่องอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อเออดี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 
โอ้ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันก็จะรอบมันก็จะผ่านเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมก็คือ
ใช่ค่ะ
ใช่
คัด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 เข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
ครับ
ทุกคนตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยก็คือต้องยังไงก็ต้องผ่านการแสดงมาทั้งหมด
ใช่
มี
ใช่
ค่ะ
โค้ชมีครูอะไรที่เขาเรียกว่าช่วยในการที่ทำให้เราพัฒนาการแสดงขึ้นมาบ้างไหมฮะ
ใช่ครับ
มี
มีค่ะ
มี
ค่ะ
มี
ค่ะ
ครับ
มีใครบ้างที่มาช่วยในเรื่องนี้บ้าง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าการประกวดของเราเนี่ย
อือฮึ
เราได้เราต้องร่วมแสดงกับอ่าพี่ๆนักแสดง
ใช
อื
ขอ่งทางสังกัด
ม
Speed One แล้วก็ของทางช่องเจ็ดด้วยครับผม
อือฮึ อืมอืมอืม
ก็คือพี่ๆเขาจะให้ประสบการณ์กับให้อ่าการเรียนรู้อะไรให้กับเราหลายอย่างเลยครับ
อืม
เทคนิคต่างๆ
เออ
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องมีเทคนิคเนอะการแสดง
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ต้องถามอย่างนี้ต้องถามย้อนกลับไปว่าแต่ละคนมีพื้นฐานในเรื่องของการแสดงมาบ้างปะ
นะฮะ อืม
โอ้ไม่
ไม่มีค่ะถ้า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
น้อยมาก
จริงเหรองั้น
จริงค่ะ
งั้นอยากรู้อีกอย่างหนึ่งพอถามอย่างนี้นะแต่ละคนเอาอะไรที่ไป
เออ
รอบที่เราสมัครอะ
อ่าฮะ
แสดงอะไรยังไงกันเดี๋ยวเอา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 
เอ่อของ
ได้รางวัลก่อน
ของผมเรื่องเลือกเรื่องกุหลาบร้ายของนายตะวันครับเป็นบทที่พี่กันกันตถาวรเล่นเอาไว้
อือหือ อืมอืม
ครับผมในในบทก็จะเป็นเกี่ยวกับการปะทะอารมณ์กับนางเอกครับคือ
อืม
อืมก็ต้องเล่นเป็น
เราก็ไม่ยอมนางเอกก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยไม่ครับไม่เล่นเล่นเป็นคนเดียวคือเหมือน
ต้องเล่นเป็นสองตัวไหม
monologue
อืมอ
อ๋
ใช่ครับ
ืม
อ
ใช่
เออ
อืม
ก็ไม่ธรรมดานะของเราเอาอะไรมาเล่น
หนูอะจ๊ะ
ค่ะหนูเลือกเอ่อคมพยาบาทค่ะเล่นเป็นเปียค่ะ
อ๋อ เล่นเป็นเปีย
เป็นฉากที่
เล่นเล่นเป็นคุณอ้ำ
เป็นคนบ้าค่ะคือตอนที่ไปฆ่านาเย็นแล้วก็เสียสติไปแล้ว
อืมอืมอืม อืม
อ
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ืม
แล้วก็ถือว่าเขาเรียกว่าการแสดงจริงมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
อืม
นะฮะบางทีจะมายืนวีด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 เปล่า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 เอาน้ำสาดดีกว่านะมันหนวกหูไปหมดเลยบางทีอะไรอย่างงี้นะ
เออคนเดียวไม่ได้อ่ะไม่ได้ ใช่ไหม อยากรู้ของน้องคนอื่นๆบ้าง
เออเออ
ค่ะของบัวเล่นเรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดีค่ะแบบ
อ๋อ
อืม
นานแล้วเหมือนกันค่ะเป็นพี่อ้ำเล่น
เออเออ
จ้ะ
ชอบมาก
อืมเออเออ
คือเป็นละครในดวงใจมาก
ก็คุณเป้อารักษ์ใช่ไหม
เฮ้ยดูชอบจริงนะดูชอบจริงดูชอบมาก
<laughs>
<laughs>
ค่ะชอบมากเล่นกับ
ครับ
อ่าฮะ
เล่นกับพี่ติ๊กค่ะเรื่องนี้มัน
อืมเออเออเออใช่ใช่
เป็นเป็นเป็นละคร comedy ค่ะตลกตลกอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ
ชอบแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบการแสดงในลักษณะบทบาทแบบไหนฮะ
ใช่ ก็จริงๆอยากลองทุกบทบาทเลยค่ะแต่ว่าถ้าส่วนตัวก็จะชอบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเงี้ยดูแล้วมันผ่อนคลายอารมณ์ดีแต่ว่า
อ่าอ่า อืม ดูเออเออเออดู comedy ละคร
แต่จริงๆสไตล์เขาน่าจะเป็นแบบออกเปรี้ยวๆออกแบบ
เออนั่นน่ะสิดูไปเปรี้ยวดูบทว่าเออเฉียวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จะดูมั่นใจ เอออะไรอย่างนี้เนอะอ่ะจ้ะ
<laughs> น้องโบบอกเดี๋ยวก่อนสิคะเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่างงี้
เอาเหรอ ค่อยๆค่อยๆเอาเอาอะไรมาเล่นนะตอนแรก
ครับ อ่าผมได้อ่าเอาเรื่องหยกเลือดมังกรครับของคุณมินพิชยากับพี่พอร์ตสลันนะครับ
อือหือ
อืม
ครับแต่ผมเล่นเป็นบทบทหมวดที่เป็นเพื่อนของคุณพอร์ตครับผมก็คือจริงๆผมว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาจะดูว่าใครเนี่ย
อืม
มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับใช่เพราะว่าถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าถึงบทบาทได้
อืมอืมอืม
อืม
มากขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าเรามีความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปผลักดันอะไรได้ต่อผม
อืม
อืม
ว่าน่าจะตรงนี้อะครับผมพี่
อ๋อนะฮะ
เออ ดีนะ อ่ะหนูจ๊ะ
ก็ได้เอ่อเลือกบททวิภพมาค่ะ เป็นมณีจันทร์ก็คือเล่นเป็นพี่แพนเค้กค่ะ
อืมโอ้น่าได้น่าได้
น่าน่าใช่
โครงหน้า
เป็นละคร
ใช่ถูกถูก
ได้เนาะ
พีเรียด
อืม
ค่ะ
อืม
อืมก็
ก็เลยเลือก
ยากไหมตอนที่เราเลือกมาเราคิดว่าเราจะทำได้แค่ไหนยังไง
เอ่อก็คือพยายามเลือกบทที่ใกล้เคียงค่ะ
ครับ
แบบว่าเรามีความสามารถมากแค่ไหน
อืม
อืม
ก็เลือกที่มันแบบเออคือบทมณีจันทร์เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเป็นแบบว่าเปิ่นเปิ่นซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยก็ใกล้ๆตัวเอง
อืม อืม อืมนะฮะก็เรียกว่าถือว่าน้องๆจากจากที่เขาเรียกว่าพื้นฐานนะฮะในเรื่องของการแสดงเนี่ยแทบจะไม่มีนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีเออ
ครับแล้วเมื่อมาเข้าโครงการนี้นะฮะ Dream Star เนี่ยถูกเขาเรียกว่าถูกขัดเกลานะฮะจากเขาเรียกว่าจากพี่ๆฝีมือในวงการบันเทิงนะฮะแล้วก็เอ่อกว่าจะได้มาตรงนี้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยน้องๆก็คงต้องพัฒนานะฮะที่จะเอ่อก้าวสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพต่อไปใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ อืม ใช่
สิ่งที่เราได้มาตรงนี้ในเรื่องของการแสดง
ครับผม
จากต้องบอกว่าจากที่เป็นศูนย์มาจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงบ้างจากโครงการ
ครับ
Dream Star นี้
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็อ่าได้สอนเราว่าวิธีการเป็นนักแสดงที่ดีต้องเป็นยังไงคือเราต้องคำนึงถึงว่าเรามาในที่นี้คือเราไม่ได้จะมาเป็นดาราหรืออะไรเราจะมาเป็นนักแสดงอะครับ
อือหือ อืม อือหือ อืม
อืม
คือนักแสดงก็คือเหมือนเป็นสายอาชีพสายอาชีพหนึ่งใช่ครับ
อืม
ครับต้องบอกก่อนว่า
อืม
อือหือ
คือนักแสดงคือเหมือนบุคคลพิเศษ
ครับ
ที่ ที่บางทีเนี่ยอย่างเราตอนเนี้ยเราเป็นเราแต่พอเป็นนักแสดงปุ๊บบางทีต้องไปเล่นเป็นทหารต้องไปเล่นเป็นคนบ้าต้องไปเล่นเป็น
อืม เออ อ่าใช่
เออ มันต้องสวม
โจรต้อง
อ่าฮะ
บทบาทอะเนาะ
คือต้องต้องพร้อมที่จะเป็นทุกอย่างแล้วที่สำคัญที่ที่ได้รับมาคือการแสดงเนี่ยมันไม่ใช่การเสแสร้ง
อืม ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ได้มาคือเราต้องจริงใจกับบทบาท
อือหือ
ที่เราได้รับเราถึงจะเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่าง
อืม อืม
ได้อย่างน่าเชื่อถือแล้วคนดูก็จะเชื่อเรา
น่าเชื่อถืออืม
เชื่อด้วย
อืมถูกต้อง
ว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ครับ
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันคือความรู้สึกนะฮะมันคือสิ่งที่มันอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็นำเสนอแล้วก็แสดงออกมาได้อย่างอย่างสมบทบาทและอย่างเข้าใจในตัวละครนั้นๆด้วยนะครับก็ถืออุ้ยประธานโทษนะโอ้โหตกใจนะครับนะฮะ
ครับ ใช่ครับ เออ นะครับมันก็
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่เรียกว่าเฟ้นหาน้องๆรุ่นใหม่ที่จะมาเอ่อประดับวงการแล้วก็มาอย่างมีคุณภาพด้วย
อืม ใช่ครับ อา
นะฮะไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วก็ได้รับรางวัลกันอย่างนี้นะฮะ
ถามต่อไหม
อืม
พอได้ตำแหน่งแล้วมี
ครับ
การันตีอย่างนี้แล้วต่อไปอยากจะทำอะไรในวงการบ้าง
อืม
แต่แน่นอนต้องเป็นนักแสดงแน่
ก็
ตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรกันยังมีใครมีโปรเจกต์อะไรกันยังไหมฮะ
อ่า อ่ามียังครับ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องต้องเก็บตัวหมด
ตอนนี้ยังค่ะ
อืม
เลยครับต้องเอ่อเรียนทางด้านการแสดงเพิ่มเติมทางการ
อือหือ
อ๋อ
พัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็เอ่อ
ครับ
ร่างกายต่างๆดูแล
การดูแลร่างกายทั้งหมด
อือฮึอือฮึ
ตัวเอง
ใช่ครับ
ประกวดมาแล้วก็ต้องมาเก็บตัวอีกนะ พอได้ตำแหน่งมาแล้วเออ
ต้องทำต่อการประกวดมันแค่บันไดขั้นแรก
อ
ค่ะ
ใช่
ให้คุณได้รู้สึกว่าคุณกำลังจะก้าวขึ้นไปไหน
ืม อืม
ใช่
แต่สิ่งที่คุณกำลังจะก้าวขึ้นต่อไปนั้นเนี่ยมันสำคัญกว่าบันไดขั้นแรกที่คุณกำลังก้าวขึ้นไปเท่านั้นเอง
นั่นไง ไปประกวดเองวันหลังอะ
นี่ไง เลยทุกอย่างทุกอย่างมันเลยไปหมดแล้วไง
ไม่ได้ไง ไม่ได้แล้ว เนาะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็มาถึงตอนนี้นะฮะเวลาบีบมากช่วงสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยแล้วก็อยากให้ฝากถึงโครงการนี้แล้วก็
อา ครับ
พูดถึงโครงการนี้ต่อไปด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ครับ
เชิญครับ
ค่ะ
ครับก็อ่าโครงการ Dream Star นะครับก็อ่าปีนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ตั้งใจกันมากนะครับแล้วก็อ่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะจะมีวันนี้คือทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังมาก่อนยิ่งยิ่งตอนที่มาเข้ารอบสุดท้ายแล้วคือมันไม่ได้นึกถึงการแข่งขันแล้วครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
คิดแค่ว่าเราเราจะทำยังไงให้ให้โชว์ของเราออกมา
ดีที่สุด
ดีที่สุด
อื
อืม
ใช่ครับเพื่อที่ว่า
ม
อ่าเราจะมีโอกาสได้สร้างผลงานให้ให้คนดูได้ติดตามแล้วให้คนดูได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีคุณภาพพอที่จะออกไปสู่สายตาประชาชนหรือเปล่า
อืม
อืม
นั่นนะครับผมก็เลยอยากฝากว่าอ่าน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่ชื่นชอบทางด้านการแสดงและ
อืม
ครับ
อยากเข้ามานะครับในปีหน้าก็จะมีการอ่าประกวด Dream Star แบบนี้อีกนะครับผมก็อยากเชิญชวนให้มาสมัครกันนะครับผมเพื่อที่ว่าใครชอบทางด้านการแสดงก็ออกมาแสดงความสามารถกันได้อย่างเต็มที่เลยครับ
อือฮึ ครับ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าพอเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม เออ ครับทำไมอยากสมัครบ้างไม่ได้แล้ว
แม้ว่าทั้งห้า <laughs> มันมันเลยหมดทุกอย่างแล้วไงนะฮะแม้ว่าทั้งห้าคนนะครับอาจจะไม่ได้รับตำแหน่งที่หนึ่งทั้งหมดแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าทั้งห้าคนมี
เนอะเนอะอืม ครับ อืม
character ที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วทั้งห้าคนก็เป็น character ที่ที่น่าจะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอดนะฮะต่อไปในวงการบันเทิงได้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับน้องๆทีมนี้สามารถติดตามได้นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามพวกเรามีการช่องทางการติดตามอะไรยังไงไหมครับบางทีแฟนคลับเริ่มสะสมอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้
อืม อ่า ใช่ ครับ
ก็
มีไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆก็ติดตามอ่าผ่านทางเว็บไซต์อ่า Speed One ได้เลยครับผมใช่
สปีดวัน
อืม
ครับแล้วก็ทางเว็บเพจ Speed One ของทาง Facebook หรือ Instagram อะไรได้เลยครับ
ค่ะ
อ๋อได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมใช่
นะฮะอืม
ก็ถ้าเกิดเป็น Facebook ก็จะเป็น
ครับ
Dream Star สองพันสิบสี่
อ่าสองพันสิบสี่ค่ะ
ใช่ครับก็จะมีข่าวสารของพวกเราอัปเดตเรื่อยๆเลยครับ
อืม อืมนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับน้องๆทีมนี้นะฮะ
ครับผม
Dream Star สองพันสิบสี่ นำทีมโดยคุณยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มนะฮะแน่นอนว่าคุณยุ้ยจะต้องถ่ายทอดฝีมือการแสดงให้กับน้องๆเซตใหม่ต่อไปเป็นเจนใหม่นะฮะที่จะประดับวงการบันเทิงของเราติดตามด้วยนะฮะแน่นอนว่าทั้งห้าคนนี้อาจจะได้เห็นหน้าค่าตากันในวงการบันเทิง
ครับผม อืม ใช่ ใช่ ครับผม ครับผม
และเชื่อว่าน่าจะก้าวสู่บทพระเอกและก็นางเอกต่อไปขอบคุณและแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
นะค
ครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
ะ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ APOP ของเราก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับจากเอ่อเสื้อผ้าพิธีกรจากเบนเชอร์แมนนะครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับแล้วก็ในช่วงเสาร์อาทิตย์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเที่ยง สี่สิบห้า จนถึงบ่ายโมงนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ครับ
เราทั้งสองคนรวมถึงน้องๆจาก Dream Star สองพันสิบสี่ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะฮะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ